สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Ledger Flex นะครับ ซึ่งก็เป็น Hardware Wallet ตัวใหม่ของผมนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับ รวมถึง Unbox เจ้าตัว Ledger Flex นะครับ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยส่วนตัวเนี่ยผมถือว่าเป็น Ledger ตัวเวอร์ชันที่ผมชอบที่สุดแล้วนะครับ ทั้งรูปร่างหน้าตานะครับ รวมไปถึงหน้าจอเนี่ยผมรู้สึกว่ามันใช้งานง่าย แล้วก็รู้สึกว่าล้ำมากๆนะครับ ที่สำคัญนะครับ เรื่องความปลอดภัยเนี่ยทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมนะครับ รองรับการใช้งานกว่า 5,500 รายการ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเลยครับ สำหรับเหตุผลนะครับที่ผมอยากจะอัปเกรดจาก Ledger Nano X นะครับซึ่งผมเนี่ยใช้มาประมาณ 4-5 ปีแล้วนะครับ หลักๆเลยก็คือเป็นเรื่องของเทคโนโลยีนะครับจากเดิมที่ใช้นะครับเหมือน USB หน้าจอเล็กๆนะครับเวลาทำธุรกรรมเนี่ยก็ต้องกดวนไปวนมานะครับตอนนี้เนี่ยเราสามารถ Touch Screen ได้แล้วนะครับก็จะมี 2 รุ่นด้วยกันก็คือ Ledger Stax กับ Ledger Flex นะครับซึ่งก็พัฒนาขึ้นมาให้เราสามารถใช้งานง่ายขึ้น ไม่ต้องดูจอเล็กๆนะครับสามารถกดเลขพินต่างๆ แล้วก็ทำธุรกรรมได้ง่ายขึ้นนะครับที่สำคัญที่สุดนะครับก็เรื่องความปลอดภัยที่มีการอัปเกรดเพิ่มขึ้นนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการ Screen Transaction นะครับซึ่งอันนี้ผมถือว่าเป็นคีย์ของรุ่นนี้เลยนะครับเพราะว่าในการทำธุรกรรมบนโลก DeFi นะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยผมเคยเจอประสบการณ์ที่กดลงไปนะครับแล้วปรากฏว่าไปกดทำ transaction โอนเต้าจัว LP ออกไปจากกระเป๋าของเรานะครับพอมาใช้ Ledger แล้วมี Screening ตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยคัดกรองธุรกรรมต่างๆ ที่อาจจะโดน Phishing หรือว่า Scam ต่างๆ ได้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าช่วยได้เยอะเลยนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือ Ledger Live นะครับที่พัฒนาขึ้นมารองรับทำให้เราสามารถใช้งานผ่านอุปกรณ์ได้หลายอุปกรณ์มากขึ้น ซึ่งตรงนี้เองนะผมรู้สึกว่าช่วยให้เราเนี่ยสามารถใช้งานได้สะดวกมากขึ้น และเหตุผลสุดท้ายนะครับ ตอนนี้เหมือนว่า Nano S เนี่ยกำลังจะหยุดผลิตแล้วนะครับก็การอัปเกรดต่างๆเนี่ยก็อาจจะไม่มีให้ในรุ่น Nano S นะครับ ผมไม่แน่ใจว่า Nano X เนี่ยจะหยุดผลิตด้วยไหมนะครับ แต่ว่าผมเองเนี่ยก็ขออัปเกรดมาเป็น Ledger Flex ก่อนเลย เดี๋ยวเราไปดู Ledger Flex กันเลยครับ ตัวกล่องก็ทำออกมาได้เรียบหรูเหมือนเดิมนะครับ ด้านล่างขวาก็จะมี QR code ให้เราสแกนข้อมูลนะครับ เพื่อดูข้อมูลเพิ่มเติม ด้านหลังก็จะมีแท็บนะครับ เป็น Safety Tab ซึ่งก็แสดงเห็นว่ากล่องนี้ไม่เคยถูกใช้งานมาก่อนนะครับ ก็ดึงแท็บทั้ง 2 อันออกนะครับ ด้านในกล่องเนี่ยก็จะมีเจ้าตัว Ledger Flex นะครับ อยู่นะครับ มีฟิล์มกันรอยให้นะครับ ด้านหน้าเนี่ยเขียนว่า trust yourself นะครับ not your key not your coin จากนั้นนะครับในกล่องเนี่ยก็จะมีกระดาษนะครับ ซึ่งก็จะเป็นกระดาษจด recovery sheet นะครับ ไว้จด seed phrase ของเรานั่นเอง ก็อย่าลืมนะครับในการจด seed phrase เนี่ยก็อย่าให้ใครเห็นนะครับ แล้วก็เก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัย ด้านในก็จะมีคู่มือนะครับในการใช้งาน ด้านล่างนะครับก็จะเป็นสาย Type C นะครับเพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของเรา อุปกรณ์ทั้งหมดในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ คุณสมบัติเด่นของ Ledger Flex ที่ผมชอบนะครับก็คืออันดับแรกเนี่ยก็เรื่องความปลอดภัยนะครับ Flex นะใช้ Secure Element Chip ระดับ CCEL 6 Plus นะครับซึ่งก็เป็นระบบความปลอดภัยสูงสุดในปัจจุบันนะครับและที่ชอบที่สุดเลยก็คือหน้าจอ e-ink ขนาด 2.84 นิ้ว รองรับระบบสัมผัสเอาจริงๆเนี่ยเหมือน iPhone เลยนะครับแล้วก็หน้าจอเนี่ยสามารถชาร์จและอยู่ได้หลายวันนะครับที่เขาเคลมออกมานะครับเราสามารถตั้งรูปภาพเป็น NFT ได้ ซึ่งเอาจริงๆนะผมว่าคล้ายๆกับ Kindle นะครับใครเคยใช้งานเนี่ยก็จะทราบดีนะครับแล้วก็ส่วนตัวผมเองนะผมโคตรชอบแบบหน้าจอแบบนี้เลยนะครับและที่สำคัญก็คือมี transaction check นะครับตรวจสอบธุรกรรมก่อนที่จะ sign ในการใช้งานนะครับเราก็ต้องโหลดเจ้าตัว Ledger Live เข้ามาก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำการเชื่อมต่อนะครับจะใช้บนมือถือหรือจะใช้บน คอมพิวเตอร์ของเราก็ได้นะครับอันนี้ผม ทดลองใช้เป็นบน คอมพิวเตอร์นะครับอันนี้ก็ใช้เป็น iOS ทำการเชื่อมต่อนะครับจริงๆอันนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆกับที่ผมใช้อยู่เดิมนะครับก็คือเจ้า Ledger Nano X นะครับในการเชื่อมต่อเนี่ยใช้เหมือนกันเลยนะครับใครที่เคยใช้งานมาก่อนเนี่ยก็ สามารถที่จะ เชื่อมต่อนะครับแล้วก็ทำงานนะครับคล้ายๆกันเลยนะครับแล้วก็สามารถใช้ฟีเจอร์ภาษาไทยได้นะครับปัจจุบันเนี่ยเราสามารถปรับเป็นภาษาไทยซึ่งก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับที่สำคัญเนี่ยก็คือเราสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆนะครับลงบนเครื่องได้เลย ข่าวดีนะครับตอนนี้มีโปรของทาง Ledger นะครับสำหรับใครที่ยังใช้ Nano S อยู่ตอนนี้นะครับตอนนี้ Ledger จะเลิกผลิตแล้วนะครับเขาก็มีโปรแกรม Upgrade Deal ให้นะครับสามารถเชื่อมต่อ Nano S เข้ากับคอมพิวเตอร์ผ่านเว็บ USB นะครับแล้วเข้าทางเว็บไซต์ด้านล่างเพื่อยืนยันสิทธิ์ก็จะได้รับส่วนลด 20% นะครับสำหรับซื้อ Ledger Flex และก็ Stax ทันทีก็สามารถกดไปดูสินค้านะครับรวมไปถึงโปรโมชั่นต่างๆได้ที่ลิงก์ด้านล่างเดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ